พบกับช่อง HTY hellty นะครับ
จะไปให้ได้เลย
สวัสดีครับ พบกับช่อง HTY hellty นะครับ วันนี้เราจะพาคุณปู่คันเหลืองของเราเนี่ย ไปเปลี่ยนโช๊คที่ร้าน shock point นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเช็ครถกันก่อนเดี๋ยว ก็ นี่ก็เป็นห้องเครื่องคุณปู่นะครับ หลักๆก็ดูน้ำ ดูน้ำดู น้ำมันเบรกน้ำมัน คลัตช์อะไรพวกนี้ก่อน ดูว่ามีน้ำมันรั่วไหม เพราะว่า คุณปู่เคย ฮีทไปรอบนึงนะครับ ต้องโอเวอร์ฮอนไปแล้วรอบนึง ก็ แต่เท่าที่เช็คดูว่าน่าจะปกติดีครับผม น่าจะเดินทางไปได้อยู่เพราะว่าครั้งนี้ก็ ไกลพอสมควร ประมาณเกือบหกสิบโลนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดินทางกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็หลังจากวอร์มเครื่องคุณปู่ไว้สักพักนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โลตัสศาลายาก่อน เพราะว่าเรานัดเพื่อนไว้คนนึง เพื่อนพอดีเพื่อนขับ อ่า landcruiser เหมือนกัน แต่เป็นปาโด ก็ คุยกันว่าจะเข้าไปเปลี่ยนโช๊คพร้อมกันก็เลยแบบนัดวันเวลาอะไรเรียบร้อยละ เดี๋ยว เราเดินทางไปที่โลตัสศาลายาก่อนดีกว่า อันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนแล้วนะครับ เปลี่ยนจากโลตัสมาเป็นปั๊ม น้ำมันนะครับ เพราะว่าโลตัสปิด ฮัลโหล <laughs> ไปไปต่อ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  ก็ขณะนี้นะครับ เราก็จะมาเติมน้ำมันคุณปู่กันนะครับ ก็ เติมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันบาท อ่ะเดินทางต่อ คือที่คิดไว้ที่แรกนะครับ ว่าจะหาที่จอดแล้วก็ นั่งกินกาแฟสักแป๊บนึง แต่ว่าด้วยเวลาตอนนี้มันเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ ก็เลย เดี๋ยวเข้าไปที่ร้าน shockpoint เลย ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปร้าน shockpoint นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวนั่งรอนะครับ ของผมก็น่าจะนานหน่อย เพราะว่า มันมันแปลงมาเยอะครับ พี่เขาบอกว่าน่าจะนานหน่อย ของเบสก็ ทำอะไรบ้างครับ
เป็นโช๊คครับ
โช๊คอย่างเดียว
โมโนทูปสองจุดศูนย์
ครับผมของผมก็ใส่เป็นตัว monotube สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวธรรมดาไม่มีปรับนะครับ ก็ ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงแต่แต่น่าจะนานอยู่ครับก็ตอนนี้ก็เอารถเข้าไปจอดละรอ ช่างทำ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวหาอะไรกินกันดีกว่า นะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับผม ชิวๆชิวๆ ครับผมก็ตอนนี้ เราออกมาจากร้านโช๊คพ้อยท์แล้วนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนคู่หลังมาละ แต่ว่าคู่หน้ามันติดปัญหาเปลี่ยนไม่ได้ หูมัน มันแปลงมา มันแปลงมาเยอะ คราวนี้มันแปลงมาเยอะ ทีนี้โชคดีตรงที่ว่าเจอช่างเอ็ม ช่างเอ็มแม่กลองพอดี ก็ช่างเอ็มเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวให้ขับไปอู่เขา แล้วเดี๋ยวดูว่าจะแก้ไงได้บ้าง แล้วเดี๋ยวพอแก้เสร็จแล้วเราค่อยกลับมาเปลี่ยนโช๊คหน้าที่โช๊คพ้อยท์กันอีกทีครับผม ก็ ไปหกสิบโลกลับไปหกสิบโล แล้วก็จากร้านป่าโต กลับไปบ้านอีกหกสิบโล จากบ้านมานี่หกสิบโล วันนี้ on tour ครับ ยาว ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอู่ช่างเอ็มแม่กลองแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ช่างเอ็มดูหูโช๊คให้ รถเยอะมากเลย ครับผมก็ตอนนี้ ช่างเขาก็วัด น็อตนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะไปกลึง เพื่อที่จะมาทำหูตรงนี้ เนี่ยครับหูนี้ เนี่ยมันแปลงมาเป็นแบบนี้แล้วมันไม่สามารถใส่ได้ ต้องรอดูว่า กลึงออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมยุคสมัยนั้นถึงใช้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปที่ shock point ใหม่อีกรอบนึงเพื่อที่จะไปใส่โช๊คนะครับครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ออกมาจากช่างเอ็มแม่กลองนะครับก็ได้มาแล้วครับบูท บูทใส่แกนโช๊ค ก็เดี๋ยวจะวิ่งไปให้ ทาง shock point เขาใส่ให้นะครับผมก็ ช่างเอ็มน่ารักมากครับถามถามอะไรตอบแนะนำดีก็ ใครสนใจจะทำพวกรถออฟโรดก็ แนะนำครับช่างเอ็ม ครับผมเดี๋ยวเดินทางกันครับผมขณะนี้กลับมาอยู่ที่ shock point แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนโช๊คหน้าให้ ก็นะครับตอนนี้ก็ออกมาจากร้าน shock point เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จากที่ขับมาก็ระยะหนึ่งนะ รู้สึกว่ามันดีขึ้น มัน มันตกหลุมตกอะไรมันไม่แบบตึ้งตึ้งตึ้งมันมันเก็บได้เนียนขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวลองขับไกลๆดูว่าจะเป็นยังไงแบบ feeling แต่ว่ารู้สึก feeling ดีขึ้นเยอะแน่นอน แต่เดี๋ยวลองทางแบบเนี่ยกลับบ้านผ่านถนน ทำถนนทางทำถนนเยอะแยะก็เดี๋ยวลองดูว่ามัน ผมว่ามันดีขึ้นแหละ แต่ว่าจะชอบไหมก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ โดยรวมชอบชอบมากนิ่มไม่คิดว่ารถตัวเองจะนิ่มได้ขนาดนี้มาก่อน ขับแบบ feel เปลี่ยนเลยไม่ไม่เคยซัดรถไม่เคยกล้าซัดอะซัดแล้วมันโยก วันนี้วันนี้ก็ได้ลองเหยียบดูลองอะไรดูก็ happy ฮะวันนี้วันนี้ happy มากเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโช๊คซะหน่อยดีกว่าเพิ่งกลับมาถึงเพิ่งกลับมาถึงเลยนะครับก็ยังไม่ดับเครื่องครับเพราะว่าเครื่องร้อน ก็ที่ใส่มาเป็นตัว monotube สองจุดศูนย์ นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไม่มีตังค์ใส่ sub tank ครับผมไม่ใช่อะไรหรอก ก็ ชอบอะคือผม ผมชอบมากเลยแบบ ไม่เคยคิดว่ารถตัวเองจะนิ่มได้ขนาดเนี้ยแบบ feel ขับมันเปลี่ยนไปเลยนะ เปลี่ยนมากแบบ เออ คิดว่าน่าจะจบแล้วแหละ ตอนนี้ เครื่องก็ก็โอเคแล้ว ช่วงล่างก็ทำแล้ว ก็วันนี้รู้สึก happy อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ได้เจอหลายๆคนได้เจอแบบรู้สึกโชคดีตรงที่แบบไปปุ๊บรถมีปัญหาทีแรกแบบ fail ละน่าจะไม่ได้ทำละ แต่พอดีช่างเอ็มแม่กลองมาพอดีก็แบบเออช่างเขาก็แนะนำให้มาทำที่ร้านเขาเดี๋ยวเขาช่วยดูให้ ซึ่งออกมามันก็ ก็โอเคฮะแล้วก็เจอคนหลายคนหลายๆคนก็ทักแบบ เออรถอะไรแบบไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างนี้ ก็ชอบแต่คำถามยอดฮิตก็คือแบบ ซื้อมาเท่าไหร่ อันนี้ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าคันนี้เป็นรถของพ่อนะครับ เป็นรถที่พ่อทำไว้แล้วก็จอดทิ้ง ทีนี้ผมก็เอามาบูรณะแต่ก็ก็ทำมันพังไปรอบนึงแหละ ก็ วันนี้ก็รู้สึก happy มาก ก็ทำทำมันมาก็ท้อไปเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันมันพังบ่อยมากเลย แต่ว่ามันก็ตามอายุอะเนาะรถตั้งกี่ปีละ ทีนี้ก็ คาดว่าคงไม่มีอะไรพังแบบ อยู่ๆก็พังแล้วแหละ มัน น่าจะพังต่อต่อจากนี้พังก็คือตามอายุของมันอันนี้ก็ต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึงเพราะว่ารถมันเก่าแล้ว แต่ก่อนหน้านี้แบบ เชื่อไหมว่ารถเนี่ยเปลี่ยนปั๊มน้ำไปสามตัวละ เกิน อันนั้นมันก็แบบเกินไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไล่ไล่ระบบหลายๆอย่างหม้อนงหม้อน้ำอะไรอย่างนี้ความร้อนไม่มี ก็ happy ครับ คลิปนี้ happy มากแบบดีใจที่แบบป๊าให้เอาลงมาทำแบบ ก็ทำได้ขนาดนี้ก็ถ้าป๊าได้ขับ ผมก็คิดว่าป๊าคงดีใจแหละ เพราะว่าแกน่าก็ไม่ได้เห็นรถแบบสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้มานานละ ก็เครื่องเครื่องก็ มันก็ตามกำลังของมันนะครับน้ำหนักรถมันเยอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe ให้คุณปู่นิดนึง ก็อาจจะมีคลิปพาคุณปู่ไปเที่ยวแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า สถานการณ์เป็นยังไงหรือแบบจะได้ไปไหม ก็ขอบคุณมากๆครับผม